BMW Neue Klasse เป็นงานนิทรรศการของ BMW Thailand ครับที่เขาเอารถต้นแบบที่จะเป็นอนาคตของ BMW มาให้เราดูครับซึ่งวันที่ผมลงคลิปนี้งานนิทรรศการได้หมดไปแล้วนะครับมาด้วย passion ล้วนๆเลยครับสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นตามสื่อต่างๆ ก็คือโซนนี้ครับจะเป็นโซน Exhibition อย่างห้องนี้เขาจะเปรียบเทียบสมองหมึกกับชิปในรถครับทำโดยศิลปินไทยด้วยครับห้องต่อไปจะเป็นห้องที่เราจะได้ฟังเสียงครับมีลำโพง 2 ตัวเป็นสเตอริโอด้วยรถไฟฟ้ายุคนี้มันเงียบใช่ไหมครับทาง BM เขาก็เลยใช้ Hans Zimmer ในการประพันธ์เสียงขึ้นมาครับแต่ละโหมดการขับขี่ก็จะมีเสียงต่างกันครับห้องต่อไปผมว้าวมากครับรู้จักแบรนด์พิพัชรากันไหมครับเป็นแบรนด์แฟชั่นไทยที่เขาใช้วัสดุรีไซเคิลมาทำชุดครับซึ่งเขาได้ใช้อันนั้นแหละมาประกอบร่างเป็น BMW Neue Klasse ทั้งคันเลยครับอันนี้ของจริงสวยมากต่อไปจะเป็นพระเอกของงานแล้วครับก็คือ BMW Vision Neue Klasse ที่จะแสดงการออกแบบในอนาคตของ BMW ยุคใหม่ ปกติเขาจะแซวกันว่ากระจังหน้าของ BMW นี่คือมันใหญ่ขึ้นทุกปี ซึ่งวันนี้มันใหญ่ขึ้นครับแต่มันขยายข้างแล้วมันกินไฟหน้าไปด้วย แล้วพอผมได้มาเห็นคันจริงวันนี้ผมว่ามันสวยเหมือนกันนะแต่ดีไซน์แบบนี้คือคนชอบก็ชอบเลย คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยใช่ไหมครับแต่ส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือภายในครับมันจะมีตัว Head Up Display ที่มันกินจากซ้ายไปขวาที่กระจกหน้าเลยครับดูไฟท้าย 3 มิติของเขาสิครับส่วนวัสดุจะเป็นรีไซเคิลมากขึ้นครับโอกาสแบบนี้มันหาได้ยากมากครับที่ไทยจะได้ concept car แบบนี้มาโชว์ได้ของที่ระลึกเป็นโปสการ์ดด้วยครับ